เออเดี๋ยวพี่น้องลงมาแหละงานนี่ดกดกงานหนึ่ง
เอา
เด้เด้พี่น้องอู้ลงมาแล้ว
งามอยู่บ่
งานหนึ่ง เดี๋ยวเขาสิเอาไปสู่อากิเนาะ อืม ปลาแดกเป้า สบายดีสบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DREAM สาวลาว18ที่เก่าพี่น้องทักทายสบายทั้ง FC เก่า FC ใหม่ FC ปานกลางทุกคนมื้อนี้ใส่เสื้อสีดำพี่น้องสีดำเสือล้านไม่ดูเลยพี่น้องแต่คนกับล้านคือกันล้านในหัว บ่แม่นละคนบ่แม่นล้านเงินเด้อพี่น้องล้านในหัวเนี่ยพอหัวล้านเนาะ
หลานสมองใหญ่
สมองใหญ่สมองใหญ่หรือสมองน้อยอันนี้คิดยังบ่เริ่มบ่ออกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ดีมสิพาทุกคนไปกินบักแงวไปสั่วบักแงวพี่น้องบักแงวนะถ้าฟังไทยอีสานภาคอีสานเอิ้นนะก็สิบักแงวคือกัน <laughs> แต่ว่าถ้าแบบภาคกลางนะสิเอิ้นว่าบักลิ้นจี่อีสานว่าหรือว่าหมักอันหมักข้อแล่น หมักข้อแล่นประมาณนี้นะพี่น้อง
มาฆ่าข้อพี่น้องเลย
หมักข้าข้อเท่ากับสิไปแล้วพี่น้องไปซื้อเอาเพราะว่ามันอยู่ในนาเขาเจ้า <laughs> บ่มันเป็นลักได้แบบไปซื้อเอาถามมันอยู่ในป่าคำมีแต่มันบ่ค่อยเป็นใช่ไหมเนาะมันเถาแล้วเด้
กินร้ายมันถ่ายบ่ออก
<laughs> กินหลายกับแซ่บหลายแล้วว่านะพี่น้องที่พาพี่น้องไปกินเลยกะบ่ไกลนอกจากเพื่อนนี้ไปได้ ขี่รถพาพี่น้องไปกิน บักแงวหรือว่าลิ้นจี่อีสานนะพี่น้อง เฮ็ดให้พี่น้องน้ำลายแตกนำก่อน มาหอนก็หมองแง่ตอนแรกว่าเขาเจ้าอันบ่อยู่เสียง อันนี้นะสนาผากซื้อ อันนี้ข่อยซื้อเอาเงิน15,000ซ้ำได้15,000แม่นไปบัดพ่อแล้วบอกเด้อ
แม่นเอาเอง
เออ
ที่หาพันนะ
อยากได้สำไรก็เอาเลยนะ
แม่นเอาเลย
15,000แม่นเอาเอง เดี๋ยวมาแลกกับบอกได้เลย
บริการได้เลยที่หาพันแม่นเอาเองบริการแบบบ่มีบริการบริการเอาเองที่หาพันเนี่ย
ฮะ แค่ไปสาวนะนี่บ่
เออถึงอยู่ดอก
จะได้ทำได้ก็แม่แล้วทำเฉพาะผู้แหล้ว
บ่ถึงก็ขึ้นทางรถ
มาแลกเจ้าก็บอกข่อยได้บัดพ่อนะว่าอันซ้ำได้นะ ค่อยแมนน่ะ บักแงวพี่น้องบักแงว
ต้องหาแบบขวดมันจึงแม่ครับ
อันนี้คนแมนบักแงวเขาจะอันคนขายบอกว่าบ่อันบริการเอาเองได้15,000
ก็มีท่านี่ก็แม่นก็ได้ จับสาว
จ้าไปสาวบ่ไอ้เชื่อ บ่มือสิแมนให้มันลงมาให้เบิ่งเด้อ
เออพวนดกงามดีกว่า
ตัวได้ดกนะ
พี่แรงพี่
อันใด
ทางนี้ ขึ้นทั้งรถเด้ก็ถึงแหละมันบ่ถึง
ตกอันนี้สิวาย
ตกเนาะ
ท่านนี่บอกว่า
ขนาดอันแกพูดยังบ่ตกเนาะ
เดี๋ยวอันเจ้าของนี่แหละใจบ่ทุน
ภาษาอันคนขึ้นรถมันสิตกบ่
เจ้าของนี่แหละใจบ่ทุนแบบมันมึนๆนี่แหละก็บ่ฮู้
มันแต่ภาษาชูคากันยัง
มันบ่เทิงเลยน่ะเขาอยู่บ่วะ
อันนี้อยู่
มันชูคักมันคือว่า
คันชูคามันนี่อยู่อันนี้มันแบบ
มันแง่หวานเหรอ
เออ
แง่หวานจะไปเถอะช่วยเนาะ
มันหักกะเฮิมนะว่าง่ายกะก่อนนี่อยู่
พี่น้องขึ้นอันนี้รถเลยเด้อมัน ตอนแรกอยากเอาขวดง่ายๆมันนี้เอาขวดน้อยๆก็เอาเลยพี่น้องเอาหลายขวดแล้วเนาะ แม่ผมว่าเดี๋ยวนี้
ถ้ามันสุกก็คากะอยู่หวานได้แง่พวกนี้
อันนี้ๆๆพี่น้องมาเบิ่ง ได้แล้ว
คุกพวกนั้นก็ถ้าสุกจับ
ขวดหนึงเนาะ
สุกน่ะ
โอ้ยโซ่พี่น้อง นี่นะพี่น้อง
จกแล้วดิ
ตกเลยเอาไหมเอาไหม
ธรรมดาก็จับที่มือแล้วเนาะ
ก็นั่นแล้วว่าสิโซ่พี่น้องโอ้ย
โซ่ไปทิ่มลงที่ดินนั่นอยู่มันคือโซ่ไปได้สิวะ
โมเม นตั้งใจนี่นะพี่น้องโมเมนตั้งใจถิ่มมันหลุดเอง
มันดูดมาดิ
เออมันหลุดเอาซีแมนใหม่ก่อนเด้อ ไปไว้ดูดเองดิ
ปกติการมันสุกก็คากหมามันแบบ อันแบบกินแบ่งมันน้ำสิลายเงี้ยพวกเนี้ย
อะไรอีเมลวะคือว่ามันแง่หวานจัง
เออหวานแต่ว่าอันนี้มันน่ากะเฮิมเด้ มันก็บ่หวานได้
เนี่ยตอนมุ้นคือว่าหลายๆน่ะมันหล่นมาเนาะได้สิไปเอาขวดทางใหม่ก่อน มันกันหยาเพื่อกันได้ใหม่มาแง่
บ่แม่นบ่ถืออันนี้มันธรรมดา
ปล่อยแมนมาถืออันนี้มันพี่น้อง
บ่ถึงงานหมองมันฮักเด้แม่นหมองมันเหนียวเนาะ
แมนมักแง่บ่เป็นก็บ่ได้ผัวนะหมู่เลย
โอ้บ่ได้ได้แต่สิได้ลูกแล้วเอ้ย
ฉันสิได้ลูก
จะสิได้ลูกแล้ว
ถ้ามันเอาเนี่ยได้ลูกก็เนาะ
โย อันนี้เห็นบ่ทางไหนมันปวดดกงามน่ะ
พี่น้องคันมันเอาเนี่ยได้ลูกเด้อ อันนี้หมู่เขาอย่าลุ้นดิ คันเอาได้ลูกคนเอาเพิ่นได้ลูกยักคนเหรอ
ยังเป็นผู้บ่าวอยู่เด้อนี่น่ะ
โอ้ยนายเมียถือ
ยังบ่ทันมี
ไม่เสียอยู่ไปยังเป็นผู้บ่าว
ยังเป็นผู้บ่าวอยู่เด้อเนี่ยละ
ผู้บ่าวลูกหนึงบ่ลูกสอง
ว่าดูนึงว่าน่ะแบบมันแบบนี้ผู้ดีแบบ
พี่น้องมึงหน้าตาคนแหมนเด้อ รออยู่บ่มันนี่ เบิ่งสิเอางานนี้อันใดก่อน
แมนพลับตาแมนก็เจ้าสิว่าเนาะพี่น้องก็ได้ป่ะ มันก็บ่เห็นหุงแหละเพิ่นว่า
อะไรที่มันใหญ่เกินไปบ่มะขวดนี่นะ
แมนต้องแมนให้มันใกล้ๆกวนหมากมันจังฟักน่ะ
มันจะออก
ตายแน่พี่น้องเอ้ย
มันจังฮัก
ตายแน่วะเนี่ย มันก็เจ้าสิบ่ได้กินแล้วบางเอามาสิเอาให้ได้เด้อ
เอาบ่ได้กันแล้วแต่เด้อ ได้เงิน15,000แล้ว
คน บ่ได้ให้มาแหมนเอาเองให้เพิ่นว่า ให้เจ้าของได้แหมนให้มันบ่ได้เนาะ ที่แหมนมาถึงจังว่า พี่น้องแน่กว่าสิได้งานนี่นะอันเด้
คนมีฝีมือแม่เนาะ
โอ้ยได้แล้วพี่น้อง
มาท่านสุกากันคำสุกาโอ้ยมาไงนอนลาย
แดงแล้วเนาะ
ยังยำแต่มี
อยากมันเหมือเด้อพี่น้อง
เอามันสู่กับแดดเด้
มันอยากมันเหมือมันเป็นแบบอันนั้น อะไร บักค่อนแล่นค่อนลีนเนาะ บักแงว บักแงวบักแงวบักแงว เพิ่นแหมนเพิ่นกาใส่แห้งเลย เพื่อมันสิขาด เด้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  อันนี้พี่น้อง แหมนลงมามันยังแบบถ้าละสู้ขากันเด้หอดขั้นหอดบอลพ่อละบอกเด้อ
ลูกก็เก็บไปกองกันไว้หลายว่ามันจะ
อิ่มนะพี่น้อง
จัดก็ที่นี่
ว่าจนตาริวมันตาละจุก พี่น้องอันเบิ่งดีแหมนที่สิว่าหลอดเนาะ มันกันเหนียวคือกันแหละไม้เนี่ยสั่นปกติเนาะแหมนวิทย์ขันยันขันยันเนี่ย
รู้บ่ แนบดูงาได้ดุกๆงาได้แบบแดงๆนะ ถ้าป้ายบ่
อุ้ยอย่าขึ้นสูงเลยได้แหละ
ป้าย
มันไต่เนาะ
อืม
อย่าขึ้นสูงเลยได้ ซุกน้ำกับท่านเนาะบางเงี้ยไปเนาะ
อืม
ผู้ใดเห็นไกลมากกันน้ำลายแตก
งานนี้เนาะดุกๆเนาะ
ซะ
นี่งานนี้
เอองาได้ก็ได้
ดุกอยู่บ่นี่
เอองาจ้ะ
เดชาทาง
เออดกอยู่
ทาง
เบิ่งที่ท่าทางนี่
เออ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 เดี๋ยวพี่น้องลงมาหลายงานนี่ดกดก งานหนึ่ง
เอาแบบว่ามันสิบ่หล่นว่ะ
ฮะ
คัดตกลงมันสิบ่หล่นบ่
เยอะ
โยกจับเนี่ยเหรอ
โอ้ยจับเมียนบ่ได้ดอกมันงานบางใหญ่นะ
ได้อยู่จับ
กำลังสิเอานะพี่น้องเพิ่นเจ้าของสวนบ่แก้วเพิ่นคือไปอันพันไห
ลงแบบง่ายนี่
ลงแบบงามเลยบ่
โอ้
คันสิลงน่ะทิมผ้าลงมาก่อนเด้อ <laughs> โย ย่านผ้าได้
เอาเรื่องเอาไม่สาวส่งขึ้นมาหับเอาบ่ย้ำลนแห้ง
อ้าไม่ทราบบ่
เออไม่สาว มาซบใส่งามมันคอยลูกไป
นี่เด้อพี่น้อง
เออซบใส่งามเลย
เด้เด้เด้
เออเพราะว่ามันลงบ่แห้งเลย
ได้สิลง สิเอาได้อีมาเนี่ยเออจอด เด้เด้พี่น้องอู้ลงมาแล้ว
งามอยู่บ่
งานหนึง
มันก็บ่ล้นเลยเนาะ
เออใครแน่บ่เลินปันได้
มันก็งามเด้
พี่น้องแน่อันนี้ก็เจ้าของอัน ก็บักแงวเพิ่นว่าเห็นดีแม่นแล้วคือส่งสิบ่ได้กินเพิ่นก็เลยหั่นมาให้งานหนึงเนาะ งานหนึงก็พอดีพอเลยพี่น้องดิหมากมันน่ะมันบ่ทันไหลสุกปานใดเนาะถ้ามันสุกนะมันสิเป็นหวานอันนี้มันแบบหากะสิอมส้มผู้มันเฮิมพี่น้องเฮิมก็คือเกือบสุกเนาะ อันเด้มาซุ่มก่อน เดี๋ยวเฮาสิเอาไปสู่กินเนาะ อาสิไปนั่งซั่วกินแถวโฮมแหละจังเอาเมื่อให้ซุมนางแม่เนาะพี่น้อง นี่เฮาก็สิไปเลยเนาะพี่น้อง เฮาสิแบกไปเลยได้หากินอยู่พุ่นเนาะเฮาถือเครื่องซั่วมาอยู่ พาพี่น้องตามมา ตามมาเลยค่ะ พี่น้องหลังจากได้บักแงวมาแล้วเนาะเฮาก็สิมาเฮ็ดเมนูซั่วบักแงวกินนะพี่น้อง <laughs> ถือเครื่องมาปลาแดกแป้งนัวน้ำตาลข้าวคั่วเฮาซื้อถือมาเหียบหอยแล้วสิมาซั่วแซ่บๆกินนะพี่น้อง พี่น้องมาบัดนี้เฮาถือถ้วยมานำเนาะ เฮาสิเฮ็ดน้ำแจ่วกันเด้อพี่น้อง น้ำแจ่วเฮา นี่ก็เบิ่งใส่น้ำตาลเด้อค่ะลงไปเลย แต่กะ อายิโนโมโตะลงไปค่ะ ใส่หลายแซ่บหลายเด้อ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ข้าวคั่วค่ะ แล้วก็ ของพริกป่นนะพี่น้อง เอาสีเผ็ดเนาะ ปลาแดก ตอนซีมือแม่ <coughs> สมัคร แล้วเฮาก็ยังมี นี่ปลาแดกขวด มาเบิ่งเลยมาเบิ่งเลย มันทางตอนปลาแดกเนาะ พี่น้องเฮาก็สิมาแกะซะเลยเนาะ วิธีซั่วเฮาก็แบบซี้ล่ะ แกะลงไปเลยค่ะ หมดก็อยากมาต่อมันตอนน้ำตาล ประมาณบ่าย 3แล้วตอนนี้พี่น้องสวงวาบเลยแล้วนะ เพิ่นมาเห็นคลิปนี้กะขออภัยที่เฮ็ดให้ น้ำลายทานแตกนะพี่น้อง ตอบแทนโดยการกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง พี่น้องว่า มาทำลายจิตใจคนเห็นตอนกลางคืนให้เด้เนาะลุกมาหาตำบักหุ่งกินเถอะ โอ้ยหมดกระยักนั่นนะพี่น้อง พี่น้องมาเลย นี่ซูมพี่น้องซูม ปาดนี่ โอ้ย นี่หอตอนปลาแดงมันยังเลี้ยงเนี่ย ซูมดูพี่น้อง มันกระโดดเถอะพี่น้อง ซูมกันเลยค่ะฟาด พี่น้องน้ำลายแตกน้ำแท้ๆเลย ปลาแดกเป้า พี่น้องมาเด้อ บางคนเขาจะเอากะสิกินแบบอื่นเลยเนาะบางคนก็บ่อื่นเลยพี่น้อง เอาเด้อ ข้อพายที่น้ำลายแตกเลยพี่น้อง หวานอมสมพี่น้อง ใช่ปะ ถ้าอื่นอ่ะอื่นเมื่อไร อื่นไรจะสิ กินงอตอนนี้พี่น้อง แบบเอา บางคนก็จะกินแบบ สดเข่าแบบซีหาในอื่นเอือกเอือกเลยนะ ถ้าอื่นนะอื่นเทื่อในพี่น้องเอ้ยดื่มอื่นเทื่อร้ายในบ่ได้ ถ้ามัน กินอันนั้น อีกเทื่อใน ถ้าอื่นร้ายในนะมันบ่ได้พี่น้องอื่นได้เทื่อในเนาะ ตื่นมาได้กี่เป็นไดพี่น้อง ลืมถือน้ำมากินน้ำไป พี่น้องบัดนี้เขาสีเมื่อได้เอาเมื่อให้ สนาผักซื้อเลยเนาะกับอันนี้ กับที่ดินซื้อเนี่ย ใส่ถุงก่อนนะคะ ใส่ถุงก่อนค่ะ อยู่บ่แง่เด้อ <laughs> ชี้สมๆน่ะซุก พี่น้องเอากะสิเอา นี่ นี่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  ใส่ถุงมือค่ะ เพื่อหันหน้าใส่กระตารถเนาะพี่น้อง โอ้ เด็กกับเปะหนึ่งกับเนี่ยยัง อุ้ยพี่น้อง เจอกันอยู่เฮือนเด้อพี่น้องบัดนี้เด้อ
มันพี่น้อง FC มาสิ
<laughs> สวดดูบ่ปานเฮ็ดพี่น้องอื่นเลยนะหาม พวงให้ดู หามกินหนาขึ้นมาดูอื่นเลยได้ <laughs> หวานจนตาลิวพี่น้อง พวงอะดูพวง กินดูกินโซ่พี่น้องนะ เป็นไงล่ะ หายบ่พวงที่ดูเพิ่นกินหกในบ่ได้เพิ่นกิน
ยุคไหน
คำนี้พี่น้อง
อันนี้ไหม
เอาดูคำนี้พอพี่น้องนะ
กระเดือกกระเดือก
เป็นไง แซ่บหลายบ่
อืม
แซ่บหลายบ่
ให้หนาให้ตายสิหาเดือน
เออต้องได้เชียดคลิปต้องส่อง
อืม
แซ่บหลายพี่น้องนะ
นี่เห็นโลกมือ
ป้าทำสดดูฮะ สดชีหาไหนด้วย
อ่าประเภท
เฮ็ดบ่
สวงเป็นวัดเลย
เอาเฮ็ดบ่ปานเฮ็ดตามใน บ่พวงเฮ็ด
พ่อแหละยังอยู่เตะบานอยู่เนี่ยเจ็บท้อง
มาเด้อพี่น้องเด้อน้ำลายแตกเลย
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
เฮ็ดหนายันไดมันแต่สบายดีเนาะพี่น้องเนาะ
มันแบบสิสบายได้
มาเด้อมากินสั่วมาแง้วเด้อ
เนี่ยก็ดู
มันทันละสู้คัก
มันมีนวล
ทันละสู้คักตัวมันสุกอะมันนวลลายแล้วแหละ
ตัวหายชนะกินอยู่
แต่ข้าวยังหน่อยสมัยข้าวยังหน่อย
อ่า
หน่อยจะหัวอิงซะพอ
ไอลา
เฮ็ดสิกินหน่วยแล้วอะค่ำละหน่วย ปานทองเฮ็ดค่ำละสี่หาหน่วยเหมือนข้าวพวง
พี่น้องมาแน่
เขาเฮ็ดพี่น้อง
โอ้บอกว่าแม่ยีเลี้ยงน่ะหมูน่ะแพงแพงเลย
อิงสดไหมล่ะ
70เลยเดี๋ยวนี้กระดูกอันนี้กระดูกทานที่ปาก
อยู่อะมันคือราคา พี่น้อง
แม่ได้กระดูกก็ยังบ่เอาถิ่มเนาะ
มาเด้อจ้า
ขายได้เมื่อเพียงกระดูก
เบิ่งหน้าตาผู้ใดกินกันเนาะหวานจนตาลิวนะคะพี่น้อง
เป็นนัว
มีเรื่องการรีวิวของมันตลาดอยู่ พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะมื้อนี้ก็พาพี่น้องไปกินบักแงวอาหารป่า <laughs> หมากไม้ป่านะพี่น้องบางท้องถิ่นก็สิเอิ้นบักข้อแล่นเนาะฝั่งไทย แต่บางคนก็สิเอิ้นคือกันกับฝั่งลาวเนาะพี่น้องหรือเอิ้นอีหยังก็คอมเมนต์บอกในเด้อ กินลงไปเนี่ยพี่น้องเผ็ดแห้งๆคือว่าใส่พริกไว้หลายปานใดเนาะไปซื้ออยู่กกเขาเจ้าไหนะพี่น้อง เขาเจ้าขึ้นไปพันไหหมู่เขาเฮียนรุ่นเดียวกันพี่น้อง ก็ซื้ออยู่หน้าเมียพูนเนาะซื้อ15,000 กีบนะพี่น้อง ก็เอามาให้ชูไม่ยันเลี้ยงกินแน่เนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้เนาะ ไฟขออภัยที่เห็นน้ำลายแตกเด้อ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้านะสบายดีบ๊ายบายทุกคน